สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถอนกำไรจากแอป Droprich กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ กดไปที่ Cash ค่ะ ซ้ายมือบนตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะเด้งมาหน้านะคะ List Point นะคะ ยอดที่สามารถถอนได้วันนี้ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทค่ะ กดถอนนะคะ ก็จะเด้งมาหน้าถอน List Point นะคะ ใส่จำนวนเงินที่ต้องการถอน List Point นะคะ หนึ่ง List Point เท่ากับ หนึ่ง บาทนะคะ เราจะถอนที่นะคะ หนึ่งหมื่น นะคะ สี่ร้อย นะคะ ถอนหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นะคะกดไปที่ถอน List Point ค่ะ แล้วก็จะเด้งมาหน้าถอน List Point ให้เราเลือกนะคะช่องทางการรับ โอ ที พี นะคะ เราจะเลือกเป็นเบอร์โทรนะคะ กดถอน List Point ค่ะ รอรหัสนะคะ โอ ที พี นะคะ หก ตัวนะคะ เดี๋ยวก็จะเด้งมานะคะ มาแล้วค่ะ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ ศูนย์สี่สอง กดถัดไปค่ะ ดำเนินการสำเร็จค่ะ หน้าตาสลิปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จำนวนที่ถอนนะคะ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทนะคะ หักค่าธรรมเนียม สามสิบห้า บาท หักภาษีหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการหัก ดี อาร์ Point นะคะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า ดี อาร์ Point ก็สำหรับคนที่นะคะ อาจจะซื้อสินค้าครั้งถัดไปก็สามารถใช้เป็น ดี อาร์ Point ได้เลย เห็นไหมคะ ยอดเงินเข้ามาแล้ว หกพัน เก้าพันหกร้อยสามสิบเจ็ด บาทตรงกันเลยนะคะ เก้าพันหกร้อยสามสิบเจ็ด บาท เดี๋ยวเราลองไปยุบหน้าจอนะคะ ดูบัญชีด้วยนะคะ ว่าเงินเข้าบัญชีจริงๆไหมนะคะ แต่กลับไปดูนะคะ ในส่วนของหน้าเมนูก่อนนะคะอ่านี่คือหน้าตานะคะของแอปเป็นแบบนี้นะคะ จะมีสินค้าหลากหลายรายการเลยนะคะอ่าอาหารเสริมสุขภาพความงามเครื่องสำอางนะคะ หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้และก็มีสินค้าทดลองด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดอยากจะสร้างรายได้หรือกำไรง่ายๆแบบนี้นะคะ ไปหาดาวน์โหลดแอป Droprich กันนะคะ เขามีระบบนะคะ เอ ไอ ขายให้ด้วยเราไม่ต้องขายนะคะ สุดยอดมากๆเลย